สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกันยายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเหมือนกันส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้านะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ Three of Swords King ถือเหรียญ Queen of Wands Four of Wands ราชินี ถือถ้วยนะครับ หนึ่งไม้ แล้วก็ Ten of Wands King ถือถ้วยไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ Four of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Strength ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้ไพ่สามดาบ สามดาบนี้นะครับปรากฏขึ้นมาแสดงว่าชาวเมษและก็ลัคนาเมษอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของ mindset การคิดในการตัดสินใจของตัวคุณเองบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กระทบกระเทือนในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับมีความเนกาทีฟนะครับกับในเรื่องของหลายๆอย่างที่เข้ามา attack กับตัวเราเองอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างมีความรู้สึกคาดหวังแล้วก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยได้ดังใจอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นสามดาบปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนอย่างแรกเลยที่คุณควรจะต้องพึงกระทำนะครับก็คือการที่ตัวคุณเองอย่าไปจดจ่อกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับเซนซิทีฟง่ายแล้วก็ค่อนข้างคาดหวังกับสิ่งที่มันดีเกินไปแต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แล้วมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการแล้วคุณก็อาจจะเฟลหรืออาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ไม่มีอะไรที่มันตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ mindset ของเราเนี่ยความรู้สึกความคิดของเราเนี่ยมันจะติดลบเกินไปนะครับดังนั้นปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้หมดมันอาจจะดูไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าในทาง horasat ไทยบอกว่าดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพุธโคจรพักองศาทั้งหมดสามดวงเท่ากับห้าเรือนชะตามีการหยุดนิ่งมีการไม่เคลื่อนไหวก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกคาดหวังกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ คิดแล้วก็คุณต้องการมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังถูกแช่แข็งบางสิ่งบางอย่างอยู่มีไพ่ใบนี้คือ Four of Swords เกิดขึ้น ไพ่สรุปบอกว่าบางทีเราก็ต้องพยายามทำสมาธินะครับหรือเราก็ต้องพยายามบริหารจัดการในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนกับติดขัดไปแล้วก็ไม่เคลื่อนไหวเราก็ต้องพยายามหาแนวทางในการป้องกันการรับมืออย่างที่ผมบอกว่า เราอาจจะต้องมีแผนนะครับในการวางระบบในการวางระเบียบบริหารจัดการในเรื่องของหลายๆสิ่งนะครับหลายอย่างกับการที่เราจะต้องวางแผนเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องการงานเรื่องของ mindset ความคิดการตัดสินใจอะไรแบบนี้พยายามที่จะต้องปล่อยวางสี่ดาบมันแปลว่าอะไรที่มีเกิดความหยุดนิ่งแต่เราก็ควรจะต้องพัฒนาในเรื่องของศักยภาพแล้วก็ในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากขึ้นเพื่อให้เรานะครับนำมาปรับประยุกต์ใช้ในสิ่งที่มันจะกำลังจะเจริญเติบโตไปข้างหน้าดาวต่างๆเวลาพักองศาเนี่ยครับพอเวลาเวลาจะเดินหน้าต่อเนี่ยครับบางทีดาวอาจจะมีการเดินอย่างรวดเร็วก็คือการเสิร์ชเสิร์ชแปลว่าการเดินอย่างรวดเร็วบางทีเนี่ยมันถูกอัดอั้นมานานใช่ไหมครับมันถูกเหมือนกับปิดกั้นไว้พอเวลามันถูกเปิดปุ๊บอ่ะมันเหมือนน้ำอ่ะที่มันถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนถูกกั้นเอาไว้พอเวลาเราเปิดออกเนี่ยนะครับน้ำมันก็ทะลักออกมาเลยมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเราอาจจะใช้อารมณ์ในการคิดหรือในการตัดสินใจอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียตามมาอีกภายหลังอีกเช่นกันดังนั้นอย่าอย่าทำอะไรที่มันเหมือนกับเป็นการที่ต้องทำให้เกิดปัญหาด้วยการใช้อารมณ์แบบนี้เป็นต้นเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ในเรื่องของภาวะการงานของตัวคุณเองเนี่ยถึงแม้จะมีความรู้สึกที่มันเหมือนกับติดติดขัดขัดแต่คุณยังสามารถมีการเจริญเติบโตการพัฒนากับในเรื่องของการงาน มีราชินีถือไม้มาแปลว่าคุณยังสามารถบริหารจัดการได้นะถ้าเราใช้ในเรื่องของ mindset ในสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องของการที่มีแผนอย่างที่บอกว่าเราต้องมีแผน A แผน B นะครับ A มันไม่ได้ละเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นแผน B ต่อเราจะต้องรู้แล้วว่ากลไกในเรื่องของการที่ต้องรับมือละว่าตอนนี้มันจะต้องติดนะมันจะต้องขัดนะผมเคยให้ปรึกษากับพี่คนหนึ่งผมรู้แล้วว่าดาวการงานของพี่เขาเนี่ยกำลังจะถอยหลังผมก็เลยบอกว่าพี่ต้องเคลียร์แล้วนะเรื่องงานเนี่ยอะไรที่มันค้างค้างไว้เนี่ยพยายามจัดการให้หมดเลยนะเพราะไม่งั้นพี่จะติดขัดแล้วก็สะดุดนะเผอิญพี่เขารีบไปทำสุดท้ายแบบเป๊ะทันกาลเวลาพอดีเลยปรากฏว่างานมันเสร็จทันในสิ่งที่ทำพอดีเป๊ะเลยนะเพราะถ้าเกิดช้ากว่านั้นหมายความว่าเขาก็จะมีการแบบมีปัญหาเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานได้ดังนั้นเนี่ยคือประโยชน์ของ horasat คือเรารู้แล้วเราต้องเอาแผนน่ะไปปรับประยุกต์ใช้ตาม สิ่งที่เราต้องการแบบนี้เป็นต้นนะครับ อิทธิพลของไพ่บอกว่าการงานของคุณยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ยังสามารถที่จะมีการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าจากไพ่หนึ่งไม้หนึ่งไม้เนี่ยแปลว่าคุณสามารถเติบโตพัฒนาสามารถก้าวหน้าหรือสามารถที่จะมีไอเดียมีความคิดมีการเจริญเติบโตในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถหรือสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เรายังติดอยู่หรือเรายังขัดอยู่อะไรที่มันยังไปต่อไม่ได้คุณต้องกลับไปศึกษากลับไปเรียนรู้กลับไปทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นแล้วคุณจะเก่งในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นอิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้แปลว่า อนาคตความหวังใหม่การเติบโตการต่อยอดการพัฒนามันยังสามารถเป็นไปได้เพียงแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้เวลากับการทำความเข้าใจการแก้ไขปัญหาแล้วก็การรอคอยเท่านั้นเองแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณโฟกัสไปในระยะไกลไปอีกนิดนึงอย่าโฟกัสในสิ่งใกล้ๆอะไรที่มันเป็นสิ่งแค่แบบวันสองวันแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราโฟกัสไปสักแบบประมาณสัก สามเดือนห้าเดือนหกเดือนแบบเนี้ยอันเนี้ยจะยังเติบโตและพัฒนาต่อไปได้นะครับอันนี้มันยังเป็นสิ่งที่คุณยังทำได้แต่ถ้าคุณจะโฟกัสในวันสองวันเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผลเพราะว่าดวงดาวมันพักองศาอยู่อย่างที่บอกไปก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงคุณก็ยังสามารถพัฒนาเติบโตได้นะครับโปรเจกต์ไอเดียสิ่งต่างๆที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากทำมันอาจจะติดแล้วก็ขัดในบางครั้งแต่มันจะยังสามารถพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เมื่อดวงดาวเริ่มมีการโคจรดีขึ้นนะครับและยังมีดาวดวงอื่นๆที่ยังคอยช่วยเหลืออยู่ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลในไพ่สี่ไม้มาสี่ไม้แปลว่าความสำเร็จในเรื่องของภาวะการงานสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณต่อยอดสิ่งที่คุณปรารถนามันจะมีหนทางที่ทำให้ตัวคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จสี่ไม้แปลว่าการปกปักความมั่นคงความสำเร็จจะมีคนมาประคองคุณเหมือนกับผู้ชายคนนี้กำลังประคองผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอยู่หมายถึงว่า ถึงแม้เราจะมีการติดขัดบ้างสะดุดบ้างแต่จะมีคนมาช่วยเราระหว่างทางอะนะครับยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะเพราะดาวเพศตรงข้ามหรือดาว หุ้นส่วนอะไรแบบนี้คือดาวศุกร์เนี่ยเขายังโคจรปกติอยู่ยังไงก็ยังสามารถช่วยเหลือคุณได้ถ้าคุณติดคุณขัดตรงไหนชาวเมษลัคนาเมษปรึกษานะครับคนเพศตรงข้ามหรือใครก็ได้หุ้นส่วนก็ได้หรืออะไรก็ได้ถ้าคุณมีคุณจะยังสามารถ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะถึงแม้มันอาจจะดูเหนื่อยแล้วก็ช้าแล้วก็ยากลำบากต่อสิ่งที่มันเป็นมีไพ่สิบไม้สิบไม้แปลว่าเหนื่อยก่อนแต่ผลสำเร็จมันมาตามคุณแน่นอนเพราะว่าสังเกตดูผู้ชายคนนี้กำลังแบกสัมภาระทั้งหมดเนี่ยขึ้นบนทางลาดชัน มันอาจจะดูเสียเวลาดูเหนื่อยดูท้อนะเพราะมันต้องใช้แรงสองเท่าเลยบางคนทำ โอ ที หัวหมุนเลยแบบนี้เป็นต้นบางคนลงทุนธุรกิจเนี่ยต้องวิ่งหลายสาขาอะไรแบบนี้แต่ทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้และสามารถบริหารจัดการได้มีการเติบโตมีการพัฒนาขึ้นไปได้ถึงแม้จะไม่ได้เติบโตไปถึงขั้นที่สูงสุดแต่ราชินีถือไม้ก็คือเก้าเต็มสิบก็หมายถึงว่าเกือบๆถึงจุดมุ่งหมายเลยแหละอืมประมาณนั้นดังนั้นก็อย่าคาดหวังอย่างที่บอกไปเพราะคุณคาดหวังอาจจะเฟลได้จากสามมาเออสามดาบนะครับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาของคุณยังสามารถแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ mindset ของเราเราต้องตั้ง mindset ของเราก่อนเบอร์แรกเลยถ้า mindset เราไม่เสียทุกอย่างก็ยังสามารถที่จะยังประคองไปแล้วก็สามารถถึงจุดมุ่งหมายเป้าหมายได้ถึงแม้มันจะไม่ถึงแบบจุดที่สูงที่สุดแต่อย่างน้อยมันก็ยังประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการไพ่ Strength Strength แปลว่าผู้ที่แข็งแกร่งสามารถที่จะเอาชนะกับอุปสรรคและปัญหาด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถดาวแห่งความสำเร็จของคุณคือดาวพฤหัสบดีได้โคจรถอยหลังนะครับมันยังทำให้เราอะยังไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดมุ่งหมายนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาเติบโตไปในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้อย่างแบบ ฉับพลันนะหรือว่าเป้าหมายที่สูงสุดได้ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปพอเวลาดาวดวงดวงนี้มันเดินดีปุ๊บเนี่ยคุณจะไปถึงจุดมุ่งหมายและสำเร็จได้ดีมากเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นเกษตรบดีแล้วแต่มันถอยหลังมันเลยทำให้ทุกอย่างดูล่าช้าแล้วก็ไม่เป็นผลในช่วงนี้เพราะดาวพฤหัสบดีนะนะครับเขาโคจรไปเป็นเกษตรบดีคือความมั่นคงอยู่แล้วเพียงแต่ดาวดวงนี้เดินถอยหลังอยู่ก็เลยทำให้ทุกอย่างดูล่าช้าแล้วก็ไม่เป็นผลตามที่เรากะเกณฑ์เอาไว้สักทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเรารู้จักเผื่อไว้เราก็ ปรับกลยุทธ์ปรับแผนทุกอย่างก็ยังพอขยับเขยื้อนไปแนวโน้มทิศทางที่ดีทีนี้เรามาดูในเรื่องของราชินีถือถ้วยและราชาถือถ้วยมาแปลว่าคุณยังมีกัลยาณมิตรยังมีเพศตรงข้ามยังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเพราะดาวเพศตรงข้ามคือดาวศุกร์ยังโคจรเดินดีอยู่ไม่ได้พักองศานะครับเลยยังทำให้ชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษเนี่ยยังสามารถที่จะยังประคองทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้แล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนามีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงคุณก็ยังได้รับการสนับสนุนที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพศทางเลือกคุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังสามารถมีสิ่งที่ดีเข้ามาได้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง อิทธิพลภาวะการเงินของตัวคุณนะครับ ขึ้นเด็กถือเหรียญแล้วก็ขึ้นคิงถือเหรียญเลยนะแปลว่าการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับ คุณอาจจะต้องแบบเก็บเล็กผสมน้อยไปสักนิดนึงนะครับ อาจจะดูเหมือนกับบางทีคุณก็อาจจะขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งเล็กๆ แต่ก็ยังสามารถมีเงินเก็บได้ เพราะเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าถ้าเรารู้จักบริหารจัดการรู้คุณค่าของการเงิน คุณก็ยังจะสามารถเติบโตและพัฒนาได้ถึงคิงเหรียญเลยนะ คิงเหรียญเนี่ยแปลว่าเทียบเท่ากับสิบเหรียญเลย แปลว่าค่อนข้าง advance เลยนะ ดังนั้นเนี่ยคิงเหรียญมาปรากฏแปลว่าการเงินของคุณยังสามารถหมุนได้ดีมากๆเลย มันยังเป็นโอกาสที่ทำให้คุณยังสามารถมีการเงินที่เติบโตแล้วก็พัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับ เพราะว่ายังไงซะคุณก็ยังมีโอกาสในสิ่งดีๆกับในเรื่องของภาวะการเงิน ขอให้คุณรู้จักบริหารนะครับ จัดการแล้วก็ manage เรื่องของ money management หรือการทำรายรับรายจ่ายก็ได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยากอะ่ะ มันรู้สึกว่าแบบขี้เกียจอะที่ต้องมาจดรายจ่ายรายรับต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ดูยากแล้วก็ลำบากไป แต่จะบอกไว้ว่าใครทำได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณมีระเบียบวินัยในการออมเงินหรือการสร้างรายได้ต่างๆเป็น passive income หรือว่าจะเป็นลักษณะของการทำเงินนะครับ กับในเรื่องของการ money management แล้วคุณจะไม่ติดแล้วก็ไม่ขัดในเรื่องของการเงินเลย เพราะเราทำ money management นะครับ อันนี้ก็คือฝากไว้สักนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภขอ guideline ให้แบบคร่าวๆเนาะ อิทธิพลของไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสนะครับในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ หรือในเรื่องของการเงินยังมีโอกาสได้ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ อันนี้ก็ยังถือว่าดีนะ มีสิบเหรียญมาด้วย และมี lover lover เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีหุ้นส่วนมีพันธมิตรที่ดี มาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในสิ่งที่มันแบบเขาเรียกว่าเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้า มีไพ่ The Justice Justice เนี่ยแปลว่าไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องใช้เวลากับการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา แต่สุดท้ายมันจะสำเร็จและยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ พยายาม balance แล้วก็สมดุลในเรื่องของการทำในเรื่องของการเงิน Money Management หรือใครใครที่แบบเออทำในเรื่องของการลงทุนต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ควรจะต้องพยายามแบบ save นิดนึงเนาะแล้วก็พยายามบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับ เพราะ Justice แปลว่าการทำสมดุลเราก็สมดุลในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนิดนึงเนาะ แต่โดยภาพรวมยังถือว่าเติบโตและพัฒนาที่ดีสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ